สวัสดีพี่เอ้ยเป็นนานกูคูคนนะครับเนาะวันนี้แรงนี่นะผมจะป้ามาย่ำบะแปงต้มอมตะเนาะ <laughs> ไปที่ไหนก็ต้องสั่งต้มสองอย่างนี่นะมันก็คือต้มขมกับต้มแซ่บครับเนาะผมก็เลยเอามารวมในคลิปเดียวไปเลยเนาะเป็นการพอมันพอหลายที่เบ็ดเสร็จจบในคลิปเดียวไปเลยเนาะ <laughs> ไปครับไปเริ่มเนี้ยเริ่มแปลงกันดีกว่าก่อนอื่นเลยนะเราก็จะเอาจีนครับเนาะจีนติดเอ็นติดมันเนี่ยเนาะเอาไปต้มก่อนต้มล่างเลือดมันออกเหี่ยก่อนบัดถ้าต้มเหมือนล่ำเหลียนะครับเนาะเอาหมอกบ่ให้พอดีปอเนาะเนี่ยครับหมอกอีก็ได้ละกะถ้าว่าไข่ขี้ข้านต้มล่างเลือดมันก็ลวดต้มเอาจนเปื่อยพุ่นก็ได้เนาะบ่เป็นหยังครับเนี่ยได้เหมือนกันแต่ก็บ่เจ๊หยังเนาะมันบ่จ้าบอิ่มได้ <laughs> หลังจากนั้นก็ตั้งหม้อขางใหม่เนาะแล้วก็เอาเกียครับเนาะเกียใส่ไปแล้วก็ใส่ข่าจะไคร้หากผักป้อมใบบะกิ้วแล้วก็เอาจีนนะครับเนาะจีนที่เราต้มตะกี้นะใส่ลงไปครับนี่ก็ต้มกระตุนเอาจนไปเปื่อยเลยครับนี่นะพอน้ำมันเถอะครับน้ำมันถึงบ่มีปวกมีฟองนะครับเนาะมันจะง่ายครับเนาะบ่ต้องตักขว้างจ้อนขว้างพอมันเปื่อยมันอย่างแล้วเราก็มาซอยครับเนาะซอยเป็นแว่นเป็นก้อมจะได้ก็ได้แล้วแต่เนาะตอนน้อยตอนใหญ่แล้วแต่เลยแล้วก็ปิกเอามาใส่หม้ออย่างเก่านะนี่นะเนี่ยจีอีเนอะเนี่ยอย่างถึงบ่ซอยตั้งแต่ตอนแรกแล้วมาต้มเลยมันก็ได้ครับเนาะแต่มันจะซอยยากอิ่มได้มันเหนียวเนาะมาครับกำนี่เราจะมาเริ่มเนี่ยต้มแซ่บกันก่อนเลยก็จะใส่พริกแดงตุบพริกป่นอูมามิน้ำปลาแล้วก็มะนาวหอมแดงหอมบัวผักหอมป้อมเปอร์แล้วก็ผักจีสักเล็กน้อยเนาะแต่จริงนี่ครับไผมักข้าวคั่วนี่ข้าวคั่วให้สักจ้อนก็จะดีเนาะมันจะหอมเห็นน้อยกำนั่นก็ตักจีนที่เราต้มไว้นะนี่ตักฮดตักฮดตีว่าเคียงมันนั่นนะนี่เรียบร้อยละหันต้มแซ่บก็เรียบร้อยละไปไปพอต้มขมดีกว่าอันต้มขมนี่นะก็จะคล้ายๆกันเหียน้อยก็จะใส่พริกป่นอูมามิน้ำปลาแล้วก็ดีครับเนาะดีนี่ผมต้มคนเดียวนะแต่จริงแต่แต่นี่นะถ้ามีเพี้ยเนาะเพี้ยอ่อนเนี่ยนะฮะเน็ตขมคือแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะว่าเรากะดีนี่ก็ ลิ้นจางหั่งแล้ว <laughs> เนี่ยครับก็บ่ใจยากกันก็เสร็จเรียบร้อยละต้มขมกับต้มแซ่บเฮามาครับกำนี่ก็มาลองจิลองจิ้มลองหีบพอกันเนาะเลี่ยงความเปื่อยความขมนี่บ่ต้องถามหาเนาะขมเลี้ยว <laughs> แล้วก็อันต้มแซ่บนี่นะบ่ต้องอู้บ่ต้องเอ่ยอย่างกันหลายเนาะเฮ็ดน้ำส้มน้ำได้เลยครับจัดได้เลยมาขอหีบสักจ้อนเนาะปาดมันถึงส้มแก้มหมดเนี่ย <laughs> กันว่าหีบน้ำแกงกินกับแก้มเรียบร้อยก็นี่มายอกให้ก่อนน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพอีว่าเปิ้นว่าอันนะ <laughs> สุขภาพแต่ก็ฮู้ นี่ฮ้อนต้องว่าบเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเนาะต้มขมต้มแซ่บวันนี้ผมไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ